วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ ครอบครัววิญญาณของเรา หรือว่า Family of the Soul ตระกูลวิญญาณหรือว่าที่รู้จักกันในชื่อของกลุ่มครอบครัววิญญาณ กลุ่มครอบครัววิญญาณหรือว่าที่เรียกว่าเนื้อคู่หรือว่าตระกูลของดวงดาว ประกอบด้วยกลุ่มของวิญญาณที่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวจิตวิญญาณที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งจะเชื่อมโยงกันในมิติที่สูงกว่า และมาบรรจบพบเจอกันบนโลก ครอบครัววิญญาณนั้น มีจุดประสงค์แห่งจิตวิญญาณเดียวกัน นั่นก็คือมีภารกิจทางด้านจิตวิญญาณ แห่งการเรียนรู้แล้วก็การเติบโต การรักษาเยียวยาแล้วก็การสร้างสรรค์โลกร่วมกัน โดยพื้นฐานแล้วตระกูลของวิญญาณของคุณนั้นจะมีจิตวิญญาณเดียวกัน เช่นเดียวกับที่ครอบครัวทางสายเลือดของคุณที่มีบรรพบุรุษร่วมกันมากกว่า แต่สำหรับในระดับของจิตวิญญาณนั้น สมาชิกแต่ละคนในครอบครัววิญญาณจะมีจิตสำนึกของตนเอง และก็ยังมีจิตสำนึกร่วมกันที่เป็นหนึ่งเดียวกันอีกด้วย เกี่ยวกับครอบครัวแห่งวิญญาณหรือว่า Family of the Soul ก็คือการมีครอบครัววิญญาณหมายความว่า เราทุกคนนั้นมีครอบครัวแห่งจิตวิญญาณ บางครอบครัวก็มีขนาดใหญ่ บางครอบครัวก็มีขนาดเล็ก บางครอบครัวก็อาจจะมีขนาดที่คับแคบมาก แล้วก็ บางครอบครัวก็อาจจะอยู่ห่างไกลกัน หรือว่าแตกแยกกันไปก็มี เช่นเดียวกับครอบครัวทางด้านของทางโลกของคุณนั่นแหละ แต่ว่าครอบครัวทางด้านจิตวิญญาณของคุณ มักจะมีลักษณะของระดับจิตวิญญาณเหมือนกันหลายประการ รวมไปถึงจุดแข็งและก็จุดอ่อนที่เหมือนกันด้วย ต้นกำเนิดดวงดาวของคุณนั้นสามารถที่จะระบุตัวเองว่า เป็นชาวไรรันหรือว่าชาวซีเรียน ชาวดาวลูกไก่พีอาเดียนส์ ชาวแอนโดรเมดา ชาวโอไรออน หรือว่าชาวอาร์คทูเรียน หรือว่า เป็นเผ่าพันธุ์อื่นๆมากมายตามความเชื่อแล้วก็แผนงานที่คุณได้รับมา คุณแล้วก็ครอบครัวของวิญญาณหรือว่า Soul Family ของคุณ มักจะประสบกับ ความบอบช้ำทางด้านจิตใจ การบาดเจ็บแล้วก็มีประสบการณ์การเติบโตแบบเดียวกันหลายครั้งในการกลับชาติมาเกิดของคุณ เมื่อคุณพบว่าตัวเองนั้นเคยอยู่ในแต่ละชีวิตมามากมาย คุณก็จะสามารถช่วยกระตุ้นกันและกันได้ โดยการย้อนเวลากลับไปในอดีต ซึ่งโดยปกติแล้วก็จะไม่ค่อยรู้ตัวแล้วก็จะช่วยกันปรับพลังงานรักษาเยียวยาร่วมกันได้ดีขึ้นได้ ก็คือถ้ามีคนที่มีพลังงานไม่ดีหรือว่า รับพลังงานมาไม่ดีหรือว่ารู้สึกแย่ๆก็จะช่วยกันปรับพลังงาน ช่วยกันรักษาเยียวยาร่วมกันให้ดีขึ้นได้นั่นเอง ครอบครัวทางสายเลือดบนโลกของคุณนั้นมักจะไม่เหมือนกับ ครอบครัวทางจิตวิญญาณของคุณเสมอไป แต่ในความเป็นจริงก็คือวิญญาณขั้นสูงแล้วก็พวกเหล่าเมล็ดพันธุ์ดาวสตาร์ซีดจำนวนมาก เลือกที่จะกลับมาเกิดเป็นครอบครัวที่ไม่สามารถที่จะเข้ากันได้กับตระกูลของวิญญาณ ครอบครัวของทางโลกของพวกเขา 100% ก็คือว่า จะเลือกกลับชาติมาเกิดในครอบครัวที่ไม่สามารถเข้ากันได้ ที่มันไม่ใช่เป็นตระกูลของวิญญาณ ครอบครัวหรือว่า Soul Family เราจึงมีพ่อแม่ที่เราเชื่อมโยงด้วยในระดับของกรรมเท่านั้น หรือว่าอาจจะมีความสัมพันธ์แบบครอบครัวกึ่งดาว หรือว่าความสัมพันธ์แบบครึ่งกรรมเป็นต้น บางครั้งคุณนั้นจะกลับชาติมาเกิดใหม่ โดยมีสมาชิกในครอบครัวทางสายเลือด เพียงคนเดียวในครอบครัวทางสายเลือดของคุณก็ได้ ผู้ที่เติบโตมาโดยที่ไม่มีครอบครัววิญญาณหรือว่าไม่มี Soul Family อยู่รอบตัว คนคนนั้นอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว หดหู่ แล้วก็ไม่สบายใจเมื่ออยู่ในสังคมที่คุณนั้นอาศัยอยู่ร่วมกัน แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่ว่าคนเหล่านี้ได้เชื่อมต่อกับ ครอบครัววิญญาณหรือว่า Soul Family ที่แท้จริงในชีวิตในภายหลัง เพื่อที่พวกเขานั้นจะได้รู้สึกถึง ความรัก การเชื่อมต่อกัน แล้วก็การถูกรักอีกครั้งนั่นเอง การได้พบกับครอบครัววิญญาณของคุณ มันจะมีประโยชน์มากเลย เพราะว่าเหมือนกับการได้อยู่เคียงข้างครอบครัวจิตวิญญาณของคุณ และเราก็จะช่วยกันในการสนับสนุนภารกิจทางด้านจิตวิญญาณ แล้วก็การเติบโตทางด้านจิตวิญญาณของเรานั่นเอง ซึ่งมันจะสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเอง เช่น เจอกันทางโทรศัพท์ หรือว่าเจอกันทางอินเทอร์เน็ตต่างๆ มันก็เหมือนกับตอนนี้นั่นแหละ ที่ทุกคนต่างมารวมตัวกัน ก็คือการได้เห็นรูปถ่ายของสมาชิกในครอบครัววิญญาณของเรา มันก็จะมีความรู้สึกเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นมากเลย เพราะว่ามันเป็นการกลับมารวมตัวกันของครอบครัววิญญาณหรือว่า The Soul Family อีกครั้ง มันก็เลยจะทำให้รู้สึกทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อนั่นเอง ไม่ว่าคุณ หรือฉันหรือว่าคนอื่นๆอาจจะเคยเห็นผู้คนที่ถูกแยกออกจากครอบครัวของวิญญาณมาตลอดชีวิตก็ได้ และเราก็มักจะโทรหาครอบครัววิญญาณของเรา เพื่อที่จะช่วยกันปรับพลังงาน หรือว่าช่วยขจัดภาวะซึมเศร้า ความเหงา แล้วก็ความสิ้นหวังต่างๆจะช่วยกันปรับพลังงานช่วยกันได้ดีขึ้นเป็นต้น แต่อย่างไรก็ตามพวกเราหลายคนนั้นมักถูกโปรแกรมให้คิดว่าเรานั้นผิด หากว่าเรานั้นไม่ได้กลับมาอยู่กับครอบครัวจิตวิญญาณของเราอีกครั้งเพราะว่าบางทีเราก็ติดความยากลำบากไง แล้วเราก็คุ้นเคยกับความเจ็บปวดความพลัดพรากความโดดเดี่ยวในหลายๆชีวิตแล้วก็มันก็เลยกลายเป็นพระบนภูเขา และเราจะต้องเลิกนิสัยนั้นเสีย คุณจะได้ แล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่า คนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวจิตวิญญาณของคุณหรือว่าคนคนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวจิตวิญญาณของคุณ ก็ตอนเมื่อคุณนั้นได้พบกับครอบครัวจิตวิญญาณของคุณเนี่ย มันจะอยู่ในช่วงที่คุณกำลังปรับเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์หรือว่า คุณจะได้พบกับครอบครัวจิตวิญญาณของคุณในมิติที่5หรือว่าคนที่เขามีจิตสำนึกที่สูงขึ้นนั่นเอง คุณก็จะรู้สึกเหมือนกับ คุณรู้จักพวกเขาทันทีตั้งแต่เริ่มต้น คุณจะมีความรู้สึกถึงการกลับมาพบกันอีกครั้ง คุณจะรู้สึกมีความสุขและก็โล่งใจเมื่อเราได้พบกัน แล้วก็รู้สึกเหมือนกับเราได้กลับบ้าน มันจะมีความบังเอิญหลายๆอย่าง ที่มันจะมารวมกัน คุณอาจจะมีประสบการณ์ในวัยเด็กหรือว่าความผูกพันกับสิ่งต่างๆแล้วก็ความเชื่อทางด้านจิตวิญญาณที่คล้ายคลึงกันกับคนคนนั้น ไม่ว่าคุณนั้นอาจจะ มีความเจ็บปวดแล้วก็จุดอ่อนที่เหมือนกันแต่ว่าคุณก็จะช่วยเติมเต็มซึ่งกันและกันด้วยจุดแข็งที่แตกต่างกันนั่นเอง และ ก็จะมีเรื่องให้สอนกันมากมาย แล้วก็คุณก็จะเปิดใช้งานจุดประสงค์แห่งจิตวิญญาณของกันและกันในระดับต่อไป แต่ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยที่สุดในการประชุมร่วมกันของครอบครัววิญญาณหรือว่า Soul Family ก็คือ บางครั้งเนี่ยเราสนับสนุนกับการรับรู้ของครอบครัววิญญาณกับการรับรู้ของวิญญาณกรรม ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะคิดว่ามีใครบางคนเป็นสมาชิกของครอบครัวจิตวิญญาณของคุณหรือว่าเป็น twin flame ของคุณ แต่พวกเขาดันไม่ใช่พวกเขาดันเป็นวิญญาณกรรมของคุณในชาติที่แล้วประมาณนี้ หรือว่าบางทีพวกเขาอาจจะเป็นเพียงหุ้นส่วนทางธุรกิจหรือว่าเป็นครูที่สอนจิตวิญญาณของคุณให้เติบโตขึ้น แต่จริงๆแล้วเนื้อคู่ของคุณแต่ละประเภท ก็อยู่ที่นั่นเพื่อที่จะสอนบทเรียนให้กับคุณนั่นแหละ แต่สำหรับความผูกพันระหว่างครอบครัววิญญาณมันจะแตกต่างกันเล็กน้อยก็คือ คนส่วนใหญ่เนี่ยสามารถที่จะ รู้สึกแล้วก็รับรู้ได้ เพียงเพราะว่าใครบางคน อาจจะเป็น เหมือนกับ พี่ชายน้องสาวของคุณหรืออะไรต่างๆมากมาย และคุณก็ยังถือว่าคุณเป็นหนี้ชีวิตของเขาในทางกรรม เช่นเดียวกับครอบครัวทั่วไปของคุณนั่นแหละ ที่เป็นพี่เป็นน้องของคุณไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณบนโลก คุณก็คิดว่าคุณเป็นหนี้พวกเขา จริงๆแล้วมันไม่ใช่ แบบนั้น ในความจริงคุณไม่ได้เป็นหนี้ใครๆเลย คุณจริงๆแล้วคุณไม่ได้เป็นหนี้ใครไม่ได้เป็นกรรมเป็นเวรกับใคร เพราะว่าคุณทุกคนมีเจตจำนงเสรีอิสระ กับจักรวาล ดังนั้นไม่ว่าคุณนั้นจะรู้สึกถึงความเชื่อมโยงทางด้านวิญญาณที่แข็งแกร่งกับใครหรือว่าจิตวิญญาณใดก็ตาม แต่ว่าคุณก็มีเจตจำนงเสรีอิสระ ที่จะปฏิเสธคำขอใดๆก็ตามของผู้อื่นได้เช่นกัน เพราะว่าคุณมีอิสระ คุณสามารถที่จะเลือกวิธีกำหนดขอบเขตกับครอบครัววิญญาณของคุณ ในระดับทางกายภาพบนโลกนี้แล้วก็ในระดับอภิปรัชญาด้วย ในตระกูลของกาแล็กติกก็คือ คุณจะเป็นเหมือนกับเป็นเปลวไฟคู่หรือว่า twin flame นั่นแหละ แต่หลายคนอาจจะเห็นสิ่งนี้บ่อยมากเมื่อผู้คนนั้นมารวมตัวกันกับ พี่ชายหรือว่าน้องสาวที่เป็นครอบครัวจิตวิญญาณด้วยกันแล้วก็จะมีความรู้สึกเชื่อมโยงอันศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ ส่วนในทางกายภาพสิ่งนี้มันถ้าเกิดเจอกันในทางกายภาพหรือว่า โลกทางกายภาพ สิ่งนี้มันอาจจะนำไปสู่การมีเซ็กร่วมกันแต่มันก็จะเป็น ความรู้สึกที่อบอุ่นแล้วก็จะมีความผูกพันของหัวใจที่มันไม่สามารถที่จะอธิบายได้ แล้วก็มันจะช่วยในการรักษาเยียวยาด้วย แต่ว่าอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกเหล่านี้มันอาจจะสับสนได้ง่ายกับ เปลวไฟคู่หรือว่าคู่รัก twin flame love อะไรอย่างเงี้ย ในบางครั้งเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ย มันอาจจะจบลงด้วยความเสียใจก็ได้เพราะว่า สมาชิกครอบครัววิญญาณทั้งสองเนี่ยอาจจะรู้สึกผิดหวังแล้วก็เจ็บปวดขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดว่าหากว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นก็ให้คุณนั้น ส่งความรักให้กับสมาชิกในครอบครัวจิตวิญญาณของคุณแล้วก็ ให้รู้ว่าจิตวิญญาณของคุณนั้นเชื่อมต่อกันอยู่เสมอ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ให้คุณถือว่าความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะคงอยู่ตลอดไปตลอดชีวิต แม้ว่าความสัมพันธ์ของทางด้านจิตวิญญาณของครอบครัวของหลายๆครอบครัวหลายๆความสัมพันธ์จะคงอยู่ชั่วชีวิตแล้วก็มากกว่าจำนวนชั่วอายุอันไม่มีที่สิ้นสุด แต่ที่แท้จริงแล้วก็คือเราเป็นหนึ่งเดียวกัน บางครั้งเนี่ยความสัมพันธ์ทางกายภาพนั้นมันก็ไม่ได้ถูกกำหนดให้คงอยู่ตลอดไปไงบางทีมันอาจจะเป็น ความสัมพันธ์สั้นๆน่ะ เพราะว่ามันคือความสัมพันธ์ทางกายภาพ มันไม่ได้เป็นทางจิตวิญญาณไง ในบางครั้งเนี่ยการแลกเปลี่ยนทางความสัมพันธ์กับครอบครัวของจิตวิญญาณหรือ Soul Family เนี่ยมันจะเกิดขึ้นบางคนก็เพียงไม่กี่ปี บางคนก็เพียงไม่กี่เดือนหรือว่าบางคนก็ไม่กี่นาทีเท่านั้นก็ได้ แต่ว่าครอบครัวของจิตวิญญาณของเรานั้นน่ะ ศักดิ์สิทธิ์ ครอบครัวจิตวิญญาณของเรานั้นศักดิ์สิทธิ์มากเลย หลายคนอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากมายกับสมาชิกในครอบครัวของจิตวิญญาณของคุณ เช่นสมาชิกในครอบครัววิญญาณของคุณหลายคนอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณแล้วก็เป็นเพื่อนรักของคุณก็ได้ หรือว่าเป็นคนรักของคุณ และบางคนก็อาจจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณก็ได้ แต่ว่าบนเครือข่ายของคุณนะเมื่อคุณนั้นเดินทางมาสู่เส้นทางทางด้านจิตวิญญาณแล้วเนี่ย คุณก็จะได้พบกับ สมาชิกในครอบครัวของคุณนั้นเกือบทุกคนนั่นแหละ เช่นเพื่อนที่ไม่ได้รู้จักกันทางกายภาพหรือว่า เรายังไม่เคยได้เจอกันเลยหรือว่าอาจจะไม่ได้เคยสัมผัสกันหรือว่ายังไม่เคยเจอกันแต่อาจจะรู้จักกันทางโทรศัพท์หรือว่าทางโซเชียล แต่ว่าคนเหล่านี้ก็มาจากครอบครัวฝ่ายวิญญาณเช่นเดียวกัน ได้เช่นกัน พวกเราหลายคนนั้นอาจจะรู้สึกเชื่อมโยงกับ พวกกลุ่มชาวดาวลูกไก่ Pleiadians ชาวซีเรียสชาวอาร์คทูเรียนชาวแอนโดรเมดาหรือว่า ดาวศุกร์ดาวเนปจูนโอไรออนหรือว่าไรรันและก็ ดาวอื่นๆอีกมากมายแต่ว่าพวกเราหลายคนก็ได้แบ่งปันชีวิตที่เราใช้ไปในสมัย เลมูเรียบ้างแอตแลนติสบ้างหรือว่า ในสมัยอียิปต์หรือว่าสมัยอื่นๆอีกมากมาย แต่ให้เราโปรดทราบว่า เมื่อเราได้พบกับสมาชิกในครอบครัวที่เป็น จิตวิญญาณหรือว่า Soul Family เนี่ย นั่นมันจะเป็นจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่กว่า แล้วก็คุณก็กำลังแลกเปลี่ยนของขวัญซึ่งกันและกัน เป็นพลังงาน การบำบัด การรักษาเยียวยา แล้วก็ พลังงานจิตใต้สำนึกที่จะเป็นปรับแนวให้คุณนั้นเดินตามเส้นทางของจิตวิญญาณของคุณนั่นเอง คือความสัมพันธ์ทางด้านจิตวิญญาณของครอบครัว มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบ ครอบครัว Family หรือว่าจิตวิญญาณครอบครัว อาจจะเป็นไปเพื่อมิตรภาพ หรือว่าความโรแมนติกก็ได้ หรือเป็นครอบครัวก็ได้ มันจะเป็นเหมือนกับเปลวไฟคู่หรือว่า twin flame อาจจะเป็นความรักแบบเพื่อน หรือว่าอาจจะทำธุรกิจร่วมกันในฐานะลูกค้า ของเนื้อคู่ของคุณเป็นต้นอะไรประมาณนี้ แต่ถึงไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่ว่าสายใยแห่งครอบครัวจิตวิญญาณมันก็ชัดเจนศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ล้ำค่า แล้วก็ดีใจที่ทุกคนต่างได้มาเจอกัน แล้วก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งในวันนี้ พวกเราคือครอบครัวจิตวิญญาณเดียวกัน และเราทุกคนก็มีความเป็นหนึ่งเดียว โดย Boost Day นะคะ สวัสดีค่ะ